ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรที่โดดเด่นและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุด คือ Canon 155 C Model 1917 Schneider ของฝรั่งเศสครับ มันคือปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงกระสุนในวิถีโค้ง เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่หลังแนวบังเกอร์ หรือเนินเขาได้ ปืนรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากและถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่กองทัพฝรั่งเศสเท่านั้นที่ใช้งาน แต่ยังถูกส่งมอบให้กับกองกำลังพันธมิตรอื่น ๆ รวมถึงกองทัพสหรัฐอเมริกา ด้วยการใช้งานปืนใหญ่ชไนเดอร์ 155 มิลลิเมตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอาวุธหนักในการทำลายแนวป้องกันของข้าศึก และเปิดทางให้กับการรุกคืบของทหารราบ มันเป็นปืนใหญ่ที่มีความทนทานและเชื่อถือได้ แม้จะต้องเผชิญกับสภาวะที่โหดร้ายในสนามรบก็ตาม กระสุนของมันมีน้ำหนักมากถึง 43 กิโลกรัม และสามารถสร้างแรงระเบิดที่รุนแรงพอที่จะทำลายโครงสร้างคอนกรีตได้ ปืนใหญ่ชไนเดอร์ 155 มิลลิเมตรกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ปืนใหญ่ในยุคแรก ๆ และเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่ในยุคต่อๆไป เสียงคำรามของมันในสนามรบเป็นสิ่งที่ทหารและมหาศาลการยิงปืนใหญ่แต่ละนัด ต้องใช้ทีมงานหลายคนในการเตรียมกระสุน ปรับตั้งมุมยิง และจุดชนวน ท่ามกลางเสียงกระสุนที่พุ่งผ่านอากาศ และเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ แม้จะเป็นปืนใหญ่ที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 แต่เทคโนโลยีและแนวคิดเบื้องหลังของมัน ยังคงเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่ในปัจจุบัน และมันไม่ได้พิสูจน์แล้วว่าปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรคือขนาดที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างสมดุลระหว่างอานุภาพการทำลายล้าง และระยะการยิง และนั่นคือเหตุผลที่มันยังคงเป็นอาวุธที่ได้รับความไว้วางใจมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ปืนใหญ่ 158 มิลลิเมตรที่โดดเด่นและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุด คือ Canon 1554 โมเดล 1917 Snider ของฝรั่งเศสครับ มันคือปืนใหญ่ฮาวเซอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงกระสุนในวิถีโค้ง เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่หลังแนวบังเกอร์หรือเนินเขาได้ ปืนรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากและถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่กองทัพฝรั่งเศสเท่านั้นที่ใช้งาน แต่ยังถูกส่งมอบให้กับกองกำลังพันธมิตรอื่น ๆ รวมถึงกองทัพสหรัฐอเมริกาด้วยการใช้งานปืนใหญ่ชไนเดอร์ 1554 มิลลิเมตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอาวุธหนัก ในการทำลายแนวป้องกันของข้าศึก และเปิดทางให้กับการรุกคืบของทหารราบ มันเป็นปืนใหญ่ที่มีความทนทานและเชื่อถือได้ แม้จะต้องเผชิญกับสภาวะที่โหดร้ายในสนามรบก็ตาม กระสุนของมันมีน้ำหนักมากถึง 43 กิโลกรัม และสามารถสร้างแรงระเบิดที่รุนแรงพอที่จะทำลายโครงสร้างคอนกรีตได้ ปืนใหญ่ชไนเดอร์ 1554 มิลลิเมตรกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ปืนใหญ่ในยุคแรก ๆ และเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่ในยุคต่อๆ ไป เสียงคำรามของมันในสนามรบเป็นสิ่งที่ทหารทั้งสองฝ่ายจดจำได้ดี เพราะมันหมายถึงการโจมตีที่รุนแรงและมหาศาล การยิงปืนใหญ่แต่ละนัดต้องใช้ทีมงานหลายคนในการเตรียมกระสุน ปรับตั้งมุมยิงและจุดชนวน ท่ามกลางเสียงกระสุนที่พุ่งผ่านอากาศ และเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ แม้จะเป็นปืนใหญ่ที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 แต่เทคโนโลยีและแนวคิดเบื้องหลังของมันยังคงเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่ในปัจจุบัน และมันได้พิสูจน์แล้วว่าปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรคือขนาดที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างสมดุลระหว่างอานุภาพการทำลายล้างและระยะการยิง และนั่นคือเหตุผลที่มันยังคงเป็นอาวุธที่ได้รับความไว้วางใจมาจนถึงทุกวันนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้กระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรทรงอานุภาพถึงเพียงนี้ คำตอบอยู่ที่การออกแบบและส่วนประกอบภายในครับ กระสุนปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรไม่ได้เป็นแค่ก้อนโลหะธรรมดาธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ของการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมที่ซับซ้อน แต่ละส่วนประกอบมีบทบาทสำคัญในการทำให้กระสุนสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำตามตั้งแต่ตัวเปลือกกระสุนที่แข็งแกร่ง ทนทานต่อแรงอัดมหาศาลภายในลำกล้อง ไปจนถึงหัวรบที่บรรจุระเบิดแรงสูงชนิดต่างๆ และที่สำคัญคือระบบฟิวส์ ฟิวส์ที่ควบคุมการระเบิดให้เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม หรือตามเงื่อนไขที่ต้องการ ฟิวส์มีหลายประเภททั้งฟิวส์กระทบแตก Impact Fuse ที่จะระเบิดทันทีเมื่อกระทบเป้าหมาย ฟิวส์หน่วงเวลา Delay Fuse ที่จะระเบิดหลังจากต้านอากาศทำให้กระสุนสามารถเดินทางได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น การเลือกใช้ประเภทของกระสุนและฟิวส์ที่เหมาะสมกับเป้าหมาย เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติการทางทหาร เพราะมันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงสุด เช่นการใช้กระสุนเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายที่เป็นรถถัง หรือกระสุนระเบิดแรงสูงสำหรับเป้าหมายที่เป็นอาคารหรือกำลังนางพลการวิวัฒนาการของเทคโนโลยีกระสุนก็เป็นสิ่งที่ไม่หยุดนิ่ง มีการพัฒนากระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีโดย GPS หรือเลเซอร์ทำให้มีความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ และลดความเสียหายข้างเคียง นี่คือความลับเบื้องหลังอานุภาพอันน่าเกรงขามของปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรไม่ใช่แค่ขนาด แต่คือการออกแบบที่ชาญฉลาด และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ หลังจากรอดจากสมรภูมิร้านสะดวกซื้อมาได้ไม่กี่วัน ผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนงานครับ ไม่ใช่ว่างานไม่ดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนของผมเท่าไหร่ ผมอยากลองอะไรที่มันท้าทายกว่านี้ ผมเลยไปสมัครงานที่ร้านเบเกอรี่ของป้าข้างบ้านครับ ป้าแกใจดีให้โอกาสผมได้ไปเป็นผู้ช่วยเชฟ ใช่ครับ ผู้ช่วยเชฟ ฟังดูหรูหรามากเลยใช่ไหมครับ แต่พอไปถึงจริงๆ ผมถึงกับอึ้ง มันคือการนวดแป้งครับ นวดแป้งด้วยมือ แป้งโดก้อนใหญ่ ๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ผมจำได้ว่าวันแรกที่ผมไปทำงาน ป้าแกสอนผมว่า ไอ้หนู การทำขนมเนี่ย มันต้องใช้ใจนะ ต้องนวดให้แป้งมันเนียน ให้มันเข้ากัน แล้วป้าแกก็สาธิตให้ดู ผมก็ทำตาม แต่ปรากฏว่าแป้งมันไม่ยอมเนียนเลยครับ มันเหนียวบ้าง ติดมือบ้าง แถมยังกระเด็นไปทั่วหน้า ผมนี่กลายเป็นมนุษย์แป้งไปเลยครับ ศัตรูตัวที่ 3 ที่ผมเจอในงานนี้คือความไม่ถนัดและความเบื่อหน่าย การนวดแป้งซ้ำๆเดิมๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนชีวิตไร้จุดหมาย แถมมือก็ปวดไปหมด แต่ผมก็ยังพยายามทำต่อไป เพราะผมรู้ว่า จากการบรรจุกระสุนด้วยมือที่ต้องใช้พละกำลังและเวลาอย่างมหาศาล สู่ระบบการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ นี่คืออีกหนึ่งวิวัฒนาการที่สำคัญของปืนใหญ่ 158 มิลลิเมตร ที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด การบรรจุกระสุนขนาด 158 มิลลิเมตร ต้องใช้พลประจำปืนหลายคนในการยกและดันกระสุนเข้าไปในรังเพลิง ซึ่งเป็นงานที่หนักและใช้เวลานาน ทำให้ลดอัตราการยิงลงอย่างมาก ยิ่งในสถานการณ์การรบที่ดุเดือด ทุกวินาทีมีความหมาย การบรรจุกระสุนที่ช้าอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ แต่ด้วยการพัฒนาระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ทำให้ปืนใหญ่สามารถยิงกระสุนได้รวดเร็วและต่อเนื่องมากขึ้นโดยใช้กำลังคนน้อยลง ระบบเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความเร็วในการยิงเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อพลประจำปืนอีกด้วย เพราะพวกเขาไม่ต้องสัมผัสกับกระสุนและระบบการยิงโดยตรง ซึ่งช่วยลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานที่ผิดพลาด เทคโนโลยีการบรรจุอัตโนมัติได้ถูกนำมาใช้ในปืนใหญ่อัตราจรยุคใหม่หลายรุ่น เช่น PzH 2000 ของเยอรมนี หรือ K9 Thunder ของเกาหลีใต้ ระบบเหล่านี้สามารถบรรจุกระสุนได้ภายในไม่กี่วินาที ทำให้ปืนใหญ่สามารถยิงกระสุนออกไปได้หลายนัดติดต่อกัน Short Salvo Fire ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเป้าหมายในเวลาอันรวดเร็ว การพัฒนาระบบอัตโนมัติยังรวมถึงการจัดการกระสุนภายในตัวรถ ซึ่งช่วยให้พลประจำปืนสามารถเลือกประเภทของกระสุนที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนระเบิดแรงสูง กระสุนควัน หรือกระสุนส่องสว่าง วิวัฒนาการนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร ให้กลายเป็นเครื่องจักรการสังหารที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างฉับไว และเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามสำหรับทุกฝ่ายที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน มันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงให้กับผู้ใช้งาน และเป็นอีกหนึ่งบทพิ สูจน์ว่าเทคโนโลยีมีประสิทธิภาพของสงครามได้อย่างไร หลังจากกรำศึกในร้านเกมมาได้สักพัก ร่างกายของผมก็เริ่มประท้วงครับ ความเหนื่อยล้าสะสมมันถาโถมเข้ามาจนผมแทบจะเดินไม่ไหว แถมยังต้องเจอศึกหนักจากศัตรูโอที่ 5 ครับ นั่นคือความล้มเหลวและการท้อแท้ครับ ผมจำได้เลยว่ามีอยู่คืนหนึ่งผมกลับมาถึงบ้าน แล้วก็ทิ้งตัวลงบนเตียง มองเพดานแล้วคิดว่า นี่เรามาทำอะไรอยู่นี่ ทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าเงินที่ได้มามันไม่คุ้มกับความเหนื่อยเลย แถมยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถในการทำงานอะไรเลยด้วยซ้ำ ผมเริ่มคิดที่จะยอมแพ้ครับ ผมเริ่มมองเห็นเงินที่เก็บมาได้เพียงน้อยนิดลอยละลิ่วหายไปต่อหน้าต่อตา ความคิดที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ ปล่อยให้ปิดเทอมผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ มันเริ่มกลับมาหลอกหลอนผมอีกครั้ง ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมโทรไปคุยกับเพื่อนสนิท ผมบอกมันว่า กูไม่ไหวแล้วว่ะ กูอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆ เพื่อนผมก็หัวเราะแล้วบอกว่า เฮ้ย มึงจะยอมแพ้ง่ายๆ อย่างนี้เลยอะไหนมึงบอกจะเก็บเงินซื้อเกมใหม่ไง คำพูดของเพื่อนมันเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจผมเลยครับ มันทำให้ผมได้สติ ใช่แล้ว ผมยังไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เลย นอกจากการพัฒนาตัวปืนและกระสุนแล้ว ระบบการควบคุมการยิงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรมีความแม่นยำและประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากการคำนวณด้วยมือในอดีต สู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนและทันสมัยในปัจจุบัน ระบบควบคุมการยิงที่ก้าวหน้า เช่น Advanced Field Artillery Tactical Data System หรือ AFATDS ของสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำสงครามของปืนใหญ่ไปอย่างสิ้นเชิง ระบบเหล่านี้สามารถคำนวณวิถีกระสุนได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ระยะทาง ความเร็วลม อุณหภูมิ ความสูง และประเภทของกระสุน ทำให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในระยะไกล นอกจากนี้ ระบบควบคุมการยิงยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบข่าวกรอง และระบบตรวจจับเป้าหมายอื่นๆ เช่นโดรน หรือดาวเทียม ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ และสามารถสั่งการยิงได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบเหล่านี้ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง และสามารถประสานงานการยิงปืนใหญ่กับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นทหารราบ รถถัง หรืออากาศยานการยิง นั่นอีกต่อไปแต่เป็นการทำสงครามด้วยข้อมูลและความแม่นยำ ทุกรายละเอียด ถูกคำนวณอย่างรอบคอบ เพื่อให้กระสุนแต่ละนัดที่ยิงออกไป มีโอกาสทำลายเป้าหมายสูงสุด และลดความเสียหายข้างเคียงให้น้อยที่สุด เทคโนโลยีนี้ได้ช่วยลดโอกาสที่จะเกิดการยิงพลาดเป้า และเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้ปฏิบัติงาน ว่าทุกการยิงจะส่งผลตามที่ต้องการ การพัฒนา อย่างต่อเนื่องของระบบควบคุมการยิงทำให้ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรยังคงเป็นอาวุธที่สำคัญ และมีบทบาทสำคัญในทุกสมรภูมิ และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีสารสนเทศ กับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นับวันจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วผลกระทบจากอานุภาพ 155 ต่อผู้ที่อยู่ในสมรภูมิเป็นอย่างไร เราจะมาพูดถึงด้านที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้ากันครับ เสียงกระสุนปืนใหญ่ 155 มุมมองที่พุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงนั้น น่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดๆ สำหรับผู้ที่อยู่ในสนามรบ เสียงหวีดหวิวที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คือสัญญาณแห่งความตายที่กำลังจะมาถึง แรงระเบิดของกระสุน 155 สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงในรัศมีหลายสิบเมตร ทำให้เกิดแรงอัดอากาศที่รุนแรงพอที่จะทำให้ปอดฉีกขาดได้ และสะเก็ดระเบิดที่พุ่งกระจายออกไปด้วยความเร็วสูงนั้น สามารถฉีกร่างมนุษย์ให้เป็นชิ้นๆ ได้ในพริบตา ไม่เพียงแค่ความเสียหายทางกายภาพเท่านั้น แต่ผลกระทบทางจิตใจก็รุนแรงไม่แพ้กัน เสียงระเบิดที่ดังต่อเนื่อง เรื่องความรู้สึกสิ้นหวัง เมื่อเห็นเพื่อนร่วมรบเสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บสาหัส ล้วนทิ้งบาดแผลทางจิตใจที่ยากจะเยียวยา ปืนใหญ่ 155 มุมมองได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นอาวุธที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน สร้างความเสียหายให้กับเมืองและโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาล ความเกลียดชังและความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นจากการใช้งานอาวุธชนิดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์รักเกลียดที่มนุษย์มีต่ออาวุธ เรารักมันเมื่อมันปกป้องเรา แต่เราเกลียดมันเมื่อมันทำลายล้างเรา เรื่องราวของผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจ หลายคนต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บเรื้อรัง หรือภาวะ PTSD Post Traumatic Stress Disorder ตลอดชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน ความทุกข์ทั่วโลกดาวมันจากสงครามก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และอาวุธอย่างปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรคือสัญลักษณ์ของความโหดร้ายของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก ในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะได้เห็นปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรที่ถูกควบคุมโดย AI และมีระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ก็เป็นได้ครับ แนวคิดของปืนใหญ่อัตราจรไร้คนขับกำลังได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังในหลายประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงต่อพลประจำปืน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ ระบบ AI จะเข้ามาช่วยในการตัดสินใจในการยิง การเลือกเป้าหมายแล้ว การเคลื่อนหาของปืนใหญ่ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ปืนใหญ่ไร้คนขับจะสามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขีดจำกัดทางกายภาพของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากระสุนอัจฉริยะที่มีความสามารถในการนำวิถีและปรับทิศทางเองได้ในระหว่างการ ระบินทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ และลดความเสียหายข้างเคียงได้อย่างมาก เทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรกลายเป็นอาวุธที่ฉลาด และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการของสงครามในยุคดิจิทัล ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรจะไม่ใช่เครื่องมือที่ยิงกระสุนออกไป แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบที่ซับซ้อนที่ข้อมูลและ อย่างไรก็ตาม การพัฒนาระบบอาวุธที่ควบคุมโดย AI ก็มาพร้อมกับคำถามทางจริยธรรมที่สำคัญ เราควรให้อำนาจ AI ในการตัดสินใจเรื่องชีวิตและความตายมากน้อยเพียงใด นี่คือประเด็นที่ต้องมีการถกเถียง และหาข้อสรุปกันต่อไปในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความท้าทาย และเราจะต้องจับตาดูการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เป็นไงบ้างครับทุกคน เรื่องราวการผจญภัยหาเงินในช่วงปิดเทอมยุค 90 ของผมเนี่ย ฟังแล้วคิดถึงวันวานกันบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็คงมีประสบการณ์คล้ายๆ กันใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ผมเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเรื่องราวความทรงจำดีๆ ที่อยากจะเล่าเหมือนกัน วันนี้ผมแค่อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ ที่ผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัยรุ่นยุค 90 ที่ทุกคนต้องเคยเจอ ใครที่เคยมีประสบการณ์ทำงานพิเศษช่วงปิดเทอมในยุค 90 หรือยุคไหนๆ ก็ตาม มาเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ ว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้าง เจออะไรเด็ดๆ อะไรฮาๆ อะไรน่าจดจำบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังข้างล่างได้เลยนะครับ หรือใครที่คิดว่าเรื่องราวของผมมันโดนใจ มันใช่เลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ดูกันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Memory Class ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความทรงจำสนุกๆ แบบนี้ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ใน Memory Class ตอนต่อไป สวัสดีครับ